อันนี้ก็ประมาณ Porsche คันหนึ่งเพราะว่า
โอ้
10 กว่า Enlighten ก็คือเป็น Pico ตัวหนึ่ง
อ๋อพิโค
พลังงานของเขาเนี่ย Fluence เนี่ยออกมาเนี่ยสูงให้ผลลัพธ์ที่ดี
อืม
แล้วก็ beam ของเขาเนี่ยยิงเท่ากันตลอดครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่ได้ดีมากพลังงานอาจจะออกช็อตนี้100อีกช็อตนึงไม่ถึง เพราะฉะนั้นผลการรักษาบางคนอย่างบางคนไปยิงฝ้าจะเอ๊ะทำไมพี่ยิงตรงนี้ฝ้ามันจาง บางจุดพี่เป็นด่างขาวอะไรเงี้ย เพราะพลังงานมันไม่ได้เสียแต่ตัวนี้คือมันวัดที่ปลายทางแล้วมันวัดให้มัน homogeneous ด้วยนะเนี่ยจะเป็นหัวที่ยิงเหมือนเขาเรียกเหมือนหัว fractional ก็คือยิงแล้วปล่อยพลังงานออกมาเป็นแบบ dot เล็กๆ คือ Pico เนี่ยใช้ได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ้าเม็ดสีนะครับหรือพวกกลุ่มที่เป็นพวกแผลเป็นรอยแตกลายก็ใช้อันเนี้ย fractional เนี่ยยิงได้ อย่างเลน fractional ตัวนี้ก็ทำให้เหมือนยิงตัดพังผืด
ค่ะ
resurface ผิวครับได้ดีขึ้น 20 เท่า
คุณหมอจำเป็นไหมคะว่าเรื่องรักษาหลุมสิวเราต้องแบบว่ายิงให้มันหน้าแดงจนเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นกับเครื่องที่ใช้มากกว่า อย่างเครื่องตัวนี้ค่ะเขาเคลมว่า Fluence เขาดีอยู่แล้วแม้แต่ใช้ spot size ที่ใหญ่ เหมือนกับเป็นแผลข้างใต้แล้วกันมันจะเรียก LIOB ครับมันเป็นแผลข้างใต้อะที่กระตุ้นคอลลาเจนได้โดยที่ไม่ต้องยิงเป็นรอยแดงเป็นเลือดอะไรเงี้ยครับตัว Enlighten
แล้วจริงๆเลือดไม่เลือดมันทำให้แบบมันมีผลต่อการที่แบบผิวเรามันจะดีขึ้นไหมอะ
มันแบบกระตุ้นคอลลาเจน resurface ผิวข้างใต้อะไรเงี้ยครับ
กระตุ้นสุดขีด
Pico อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีพลังงานของ Enlighten Dot มันเหมือนกับว่ามันจะ smooth ที่สุดใช่ไหมครับมันก็มีจุดๆๆอะไรบ้างมันพลังงานที่ลงไปที่ผิวคนไข้ก็จะ smooth ที่สุดนะครับ
โอเค